สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียน มารู้จัก เรขาคณิตนะครับ เรขาคณิต ที่ครูจะให้นักเรียนได้รู้จักในวันนี้นะครับเป็นเรขาคณิต สามมิตินะครับเรขาคณิตสามมิติ ก็หมายความว่า เป็นรูปเรขาคณิตที่มันมีรูปทรงนั่นเองนะครับเรามองเห็นเป็นรูปทรงเป็นรูปร่างต่างๆนะครับไม่ใช่เป็นแค่เส้นวาดนะครับก็เรียกว่า รูปเรขาคณิตสามมิตินะครับ ในรูปแรก ที่ครูให้นักเรียนได้รู้จักนะครับ รูปสีฟ้าๆนี้นะครับ เราเรียกว่ากรวยนะครับกรวยนักเรียนออกเสียงสิครับกรวย นะครับกรวย กรอวยกรวย นะครับนักเรียนออกเสียงตามนะครับ กรอวยกรวย นะครับกรวยก็มีรูปทรงนะครับ ด้านหนึ่งเป็นกลมๆนะที่คว่ำอยู่นี่เป็นกลมๆแล้วก็ส่วนปลายนี่จะแหลมนะครับจะมีส่วนโค้งส่วนกลมแล้วก็มีปลายแหลมนะครับ อ่านั่นคือรูปกรวยกรวยนี่มีส่วนที่เป็นผิวโค้งและส่วนที่มีเรียบแบนนะครับวางซ้อนกันไม่ได้มียอดแหลม ในการที่บอกว่าวางซ้อนกันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราจับมันตะแคงหรือจับนอนแล้วเราซ้อนกันหลายๆอันเนี่ยมันซ้อนไม่ได้เพราะว่าผิวด้านข้างนี่มันกลมๆนะมันเรียบแบนแต่ว่ามันโค้งนะโค้งฝาด้านอีกหนึ่งก็กลมนะวางซ้อนกันไม่ได้แต่ว่าเราสามารถเอามาสวมทับกันได้หมายความว่าเอามาสวมทับกันทับกันเนี่ยได้นะครับแต่ถ้าวางซ้อนกันที่โดยที่ไม่สวมทับวางซ้อนกันไม่ได้หมายความว่าเราจับตะแคงตะแคงแล้วมาวางซ้อนทับๆกันซ้อนไม่ได้นะครับแต่ว่าเราเอามาสวมเอามาสวมกันนะครับได้นะ สวมกันได้แต่วางซ้อนกันไม่ได้นะครับอันนี้เรียกว่ากรวยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดู รูปที่สองครับ รูปนี้ เรียกว่า ทรงกระบอกนักเรียนออกออกเสียงนะครับ ทรงกระบอกนะครับสะกดคำนะครับทอกรอนี่ออกเสียงเป็นตัวซอโซ่นะทอกรอควบกล้ำออกเสียงเป็นตัวซอนะครับทอรอโองอทรงนะครับนักเรียนออกเสียงตามนะครับทอรอโองอทรง กรออะกระ บอกบอก ทรงกระบอก นะครับอ่านว่า ทรง กระบอกนะครับทรงกระบอกลักษณะทรงกระบอกก็คือเป็นถ้าเรามองด้านบนหรือด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นกลมๆนะครับนะเป็นกลมๆนะครับ เหมือนแก้วน้ำนะครับแก้วน้ำก็เป็นทรงกระบอกนะถ้าเรามองด้านก้นหรือมองด้านบนก็จะเป็นวงกลมๆนะครับ ถ้ามองด้านข้างนี้ก็เหมือนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยถ้าเรามองด้านข้างแบบนี้นะครับคล้ายๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยถ้าเรามองด้านข้างนะครับเราขีดตามเนี่ย เหมือนเส้นสี่เหลี่ยมนะครับแต่ถ้าเรามองด้านบนจะเป็นกลมๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าทรงกระบอกนะครับ เช่นกระบอกน้ำกระบอกไม้ไผ่นะครับเนี่ยเป็นทรงกระบอกด้านบนนี่จะเป็นผิวเรียบนะครับ มาดูอันนี้ก็ทรงกระบอกทรงกระบอกมีส่วนที่เป็นผิวโค้งนะส่วนที่เป็นผิวโค้งก็คือข้างๆนี้ครับผิวโค้งและส่วนที่เป็นเรียบแบนนะคือด้านบนกับด้านล่างนะครับด้านบนกับด้านล่างนี่เรียบแบนนะครับสามารถนำส่วนที่เรียบแบนมาวางซ้อนกันได้หมายความว่าเราจับแท่งสีฟ้าไปซ้อนบนแท่งสีเขียวเอาสีน้ำตาลไปวางซ้อนบนอีกอย่างเงี้ยวางได้ แต่ถ้าเราจับมันนอนลงถ้าเราด้านนอนลงเนี่ยวางซ้อนกันได้ไหมครับไม่ได้นะ ถ้าเรานอนลงเนี่ยเราจับแท่งที่ตั้งๆเนี่ยจับนอนลงมันจะกลิ้งนะครับกลิ้งได้กลิ้งไปกลิ้งมาได้แต่ถ้าเกิดตั้งแบบนี้กลิ้งได้ไหมครับถ้าตั้งแบบนี้กลิ้งไม่ได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าทรงกระบอกนะครับทรงกระบอกเดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไปกันนะครับ รูปนี้เขาเรียกว่า ทรงกลมนะครับ ทรโองอทรงนะครับทรโองอทรง ทรนี่ออกเสียงเหมือนตัวซอโซ่นะครับออกเสียงเหมือนตัว ซอโซ่นะครับออกเสียงเหมือนตัวซอโซ่นะเหมือนซอโองอทรงนะครับ แต่เราเขียนว่าทรโองอทรงแล้วก็กลโอมอกลมนะครับกลโอมอกลมนะครับอ่านว่า ทรงกลมนะครับทรงกลม ทรงกลมอันนี้นะครับ ก็มี คือมองด้านไหนก็กลมหมดเลยนะครับไม่ว่าเราจะมองพลิกไปพลิกมาด้านไหนจะมองด้านไหนก็กลมหมดทุกด้านนะครับ แล้วก็ทรงกลมนี้ก็จะสามารถ กลิ้งไปกลิ้งมาได้นะครับกลิ้งไปได้ทุกทิศทุกทางเลยนะครับกลิ้งได้ทุกทิศทุกทางนะครับทรงกลม กลิ้งได้นะครับทุกด้านอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงกลมนักเรียนลอง บอกครูสิครับ ที่นักเรียนเห็นในชีวิตประจำวันว่าว่ามีรูปอะไรบ้างที่เป็นทรงกลม อ๋อ ใช่ลูกปิงปอง ลูกฟุตบอลนะครับลูกวอลเลย์บอลนะครับ อะไรอีกที่ค่อนข้างจะกลมๆมะนาวส้มนี่นะทรงออกกลมๆเหมือนกันนะครับ ยังมีอื่นอีกไหมครับที่นักเรียนเล่น เอ้าลูกแก้วอ้าวใช่นะใครที่เล่นลูกแก้วลูกแก้วนี่ก็ทรงกลมนะครับอันนี้คือทรงกลมคือมันกลิ้งไปได้ทุกทิศทุกทางนะมองด้านไหนก็กลมอันนี้เขาเรียกว่าทรงกลมนะครับเอาเดี๋ยวมาดูรูปต่อไปครับ รูปนี้เขาเรียกว่า ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ อลองมาอ่านนะครับ ทรอกงอทรงนะครับ สออีสีไม่เอกสีนะครับ หอลอเอียมอเหลี่ยมไม่เอกเหลี่ยมนะหอหอหีบลอลิงสระเอียนะหอลอเอียมอเหลี่ยมไม่เอกเหลี่ยม มออุมอมุมนะครับมอสระอุและมอม้าสะกดมออุมอมุม ฉออากอฉากนะครับนี่ฉออากอฉากก็อ่านว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หมายความว่าไงก็มีมุมนะครับมีมุมนี่เป็นมุมฉากนะครับมีมุมนี่เป็นมุมฉากเป็นแท่งเท่ากันหมดนะไม่ไม่เบี้ยวไม่เอียงนะครับ ทุกนี่เท่ากันนะขนานกันไปนะครับแบบนี้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีหน้าหกหน้า แต่ละหน้ามีลักษณะเรียบแบนเนี่ยอันนี้คือหนึ่งหน้านี่หน้านี้หนึ่งหน้าอันนี้หนึ่งนะอันนี้สอง ข้างนี้สาม ด้านหลังนี่ด้านหลังข้างโน้นอีก สี่ด้านล่างนี่ด้านล่างนี่อีกห้านะครับที่มันอยู่ด้านล่างเรามองไม่เห็นแล้วก็ด้านนี้อีกนะที่มันบางด้านนี้อีกหกนะมีหกด้านนะมีหกด้าน นะครับ อันนี้สี่เหลี่ยมมุมฉากที่มันเป็นแท่งยาวๆนะอันนี้เป็นแท่งยาวนักเรียนลองนึกซิว่า มี ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอะไรอีกนะครับที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ มีไหมครับ อ้าวมีกล่องกระดาษทิชชู่นะครับกล่องกระดาษทิชชู่ที่มันเป็นแผ่นๆเนี่ยก็ทรงสี่เหลี่ยม มุมฉากนะครับมีอะไรอีกไหมครับ อ้าวยางลบแท่งๆนะยางลบที่เป็นแท่งๆเนี่ยนั่นก็ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีอะไรอีกไหมครับ ตู้เสื้อผ้าอ่าตู้เสื้อผ้าก็ใช่นะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนลองนึกซิว่ามีอย่างอื่นอีกไหมครับมีขนมบางชนิดไหมที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีไหมครับ เออมีไอศครีมที่เขาตัดเป็นแท่งๆแล้วก็เอาไม้เสียบมันนะใช่ไหม ที่นักเรียนเคยกินไหมครับ ที่มีกระดาษหุ้มอยู่นะครับแล้วเขาก็เอามีดตัดเป็นแท่นเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วพอตัดเสร็จเขาก็เอาไม้เสียบให้เรากินนะครับ อันนั้นก็ไอศครีมชนิดหนึ่งก็มีรูปเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันสรุปแล้วก็มีสี่ชนิดที่จะให้นักเรียนรู้จักนะครับมีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่หนึ่งแล้วนะครับจำได้ไหมครับ แล้วก็ อะไรอีกครับ ทรงกลมนะครับทรงกลมคือมองด้านไหนก็กลมนะต่อไป ทรงกระบอกนะครับอันนี้เรียกว่าทรงกระบอก ต่อไปกรวยนะกรวยนี่ตรงปากนี้จะกลมๆนะมองด้านโน้นจะกลมแล้วก็ยอดแหลมนะครับ อะไรที่เป็นลักษณะกรวยบ้างนะก็มีพวกกรวยไอศครีมเนี่ยมีนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูซิว่ามีอะไรบ้างอ่าอันนี้ทรงกระบอกนะครับ อ่ารูป กระป๋องปลานี่ปลากระป๋องนี่ทรงกระบอกนะครับอันนี้กรวยที่ใส่น้ำดื่มเนี่ยอันนี้กรวยนะครับ อ่าอันนี้แก้วน้ำแก้วน้ำนี่ก็เป็นทรงกระบอกอ่าอันนี้เป็นกรวยนะครับไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ มองเป็นอะไรครับอ่ากลมๆนี่อาจจะเป็นลูกปิงปองก็ได้นะครับอันนี้ปลากระป๋องปลากระป๋องนี่ทรงกระบอกนะอันนี้ทรงกลมนะครับ แก้วน้ำแก้วน้ำเป็นรูปอะไรครับ ทรงกระบอกนะครับแก้วน้ำเป็นทรงกระบอก อ่าลูกฟุตบอลนี่ทรงกลมนะครับ แล้วก็แก้วน้ำทรงกระบอกนะครับลูกฟุตบอลนี่เอามาวางซ้อนกันได้ไหมครับไม่ได้นะ แก้วน้ำนี่ วางซ้อนได้ไหม อ่าก็วางซ้อนกันได้นะครับวางซ้อนกันได้นะถ้าวางต่อกันมันอาจจะสวมกันนั่นแหละนะครับได้แต่ถ้าเกิดเราจับนอนจับแก้วน้ำนอนแล้ววางซ้อนกันได้ไหมครับอ่าถ้านอนแล้ววางซ้อนไม่ได้นะกลิ้งไปกลิ้งมานะเพราะพอนอนแล้วมันเป็นกลมนะครับ วางซ้อนไม่ได้ อ่าอันนี้เป็นรูปทรงอะไรครับ ใช่ทรงกลมไหมครับอ่าไม่ใช่นะถ้าเรามองด้านนี้มันกลมมองด้านตูดกลมแต่พอเป็นแบบนี้เป็นแท่งๆอันนี้เรียกว่าทรงกระบอกนะครับเป็นลักษณะทรงกระบอกนะครับ อ่าอันนี้เป็นทรงกลมเนี่ยมะนาวอันนี้เขาผ่าครึ่งให้เราดูนะครับอันนี้คือทรงกลมถ้าเรามองด้านนี้ใช่ไหมเขาผ่าแล้วใช่ไหมครับผิวตรงนี้กลมเลยแต่อันนี้เราจะผ่าด้านไหนมองด้านไหนก็กลมหมดนะครับเรียกว่าทรงกลมนะ อันนี้ลูกบาสเกตบอลก็เป็นทรงกลม แบบฝึก ที่ สาม จุดหนึ่ง นะครับแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง เขาบอกว่าระบายสีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกรูปนะครับระบายสีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคือมองด้านไหนก็เป็นสี่เหลี่ยมทุกด้านนะครับต้องมีกี่ด้านเมื่อกี้เราเรียนแล้วว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากต้องมีหกด้านเป็นสี่เหลี่ยมทุกด้านเลยสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้านเลย นะ มองตรงด้านหัวด้านท้ายเท่ากันด้านตรงข้ามต้องเท่ากันนะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากอ่ากูยกตัวอย่างนะครับ ระบายสีนะครับ อ่าสี่เหลี่ยมมุมฉากอันนี้ใช่ไหมครับ อ่าด้านนี้เป็นสี่เหลี่ยมแต่ด้านนี้เป็นสี่เหลี่ยมไหม ไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่นักเรียนก็ระบายสีเลยนะครับ ครับ นักเรียนก็ระบายสีเลยอันนี้ครู สีครูมีให้เลือกน้อยนะครับนะ ครูใช้ลากเส้นเอานะครับคล้ายๆทา นักเรียนก็ระบายให้ครบทุกด้านนะครับ สีอ่อนๆนะครับอย่าเอาสีเข้มแบบของครูของครูเลือกสีอ่อนไม่ได้นะครับ ก็ทาให้ครบทุกด้านนะครับทาให้ครบทุกด้าน แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะของครูสีเข้ม ทับเส้นหมดเลยนะครับนักเรียนเอาเลือกสีอ่อนๆนะครับ ระบายสีลงไปนะครับ ระบายเฉพาะที่เป็น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะครับที่เป็นสีระบายสีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกรูปนะที่เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกรูปถ้าไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากต้องระบายไหมครับไม่ต้องนะครับ ในแบบฝึกหัดที่สองนะครับแบบฝึกหัด ที่ สามจุดสอง สามจุดสอง เขียนวงกลมล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะตามรูปที่กำหนดให้ทางด้านซ้ายนี่ด้านซ้ายเขาเขียนว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี่รูปร่างเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอันไหนที่เป็นทรงเดียวกับด้านซ้าย นักเรียนก็ วงรอบเลยนะครับ อันไหนอันไหนเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากอันนี้เป็นรูปอะไรอันนี้ทรงกลมนะอันนี้เลยนะกล่องนมนี่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนักเรียนก็วงแบบนี้นะครับ อ้าวเดี๋ยวต่อไปไปดู แบบฝึกหัด ที่ สามจุดสาม นะครับแบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม สามจุดสาม เขาบอกว่า ระบายสีภาพสิ่งของที่มีลักษณะเหมือนกันหรือคล้ายกับรูปเรขาคณิตสามมิติที่กำหนดให้นะครับ ถ้ารูปไหนที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากระบายสีเขียว ทรงกลมระบายสีแดงทรงกระบอกระบายสีเหลืองส่วนว่ากรวยเนี่ยระบายสีฟ้าอ่ามันนักเรียนก็มาดูที่รูปนะครับมาดูที่รูป นะครับ รูปที่ต้นคริสต์มาสแล้วก็ที่พื้น ฟ้าฟ้านี้ด้วยนะครับระบายให้หมดเลยนะครับ ระบายสีให้ตรงตามที่เขาบอกนะครับตามที่เขาบอกนะที่ต้นคริสต์มาสแล้วก็ที่วางอยู่ที่ที่พื้นนี้ด้วยนะครับระบายให้ครบเท่านี้นะครับ